สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูชุดชุดชุดที่แถมมากับ Spider-Man ภาค สอง ในเวอร์ชันของ Deluxe Edition นะครับ ไปเลย สำหรับเพื่อนๆนะครับที่กำลังลังเลว่าจะซื้อ Deluxe Edition ดีไหมนะครับ คือมันมีของแถมหลายอย่างมากนะครับ แต่ที่สำคัญที่สุดเนี่ย และผมคิดว่ามันน่าจะมีผลต่อการตัดสินใจมากที่สุดก็คือชุดนะครับ ซึ่งออกตัวก่อนเลยนะครับว่าผมไม่ชอบสักชุดเลยนะครับ คือมันจะมีแถมมาทั้งหมด สิบ ชุดนะครับ โดยที่ปีเตอร์กับไมล์เนี่ยจะได้คนละ ห้า ชุดครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูของปีเตอร์กันก่อนนะฮะ ชุดแรกนะครับจะมีชื่อว่าชุดออลันเทียอืม คือจริงๆชุดนี้ดูโดยรวมผมก็มันก็ไม่ได้แย่มากขนาดนั้น แต่ว่าที่ผมไม่ชอบคือตานะครับ ผมรู้สึกว่าตามันดูไม่เป็นสไปเดอร์แมนนะครับ คือเหมือนเราติดภาพว่าสไปเดอร์แมนตามันต้องเป็นสีขาวอะไรเงี้ยนะ ชุดโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ คือมองเผินๆเนี่ยวัสดุมันเหมือนจะเป็นแบบ Kevlar เป็นอะไรเงี้ยนะ ความรู้สึกมันก็เหมือนเป็นเกราะ บางๆ เป็นนวมๆหน่อย นี่นะก็มีแมงมุมข้างหลังเอาจริงปะดูแล้วนึกถึงอะไรหรือว่าเหมือนรองเท้าอะเหมือนรองเท้าหรือเบาะหรืออะไรสักอย่างอะดูดิ เนี่ยดูดิพอดูใกล้ๆแล้วมันเหมือนแบบเหมือนไหมเหมือนแบบเหมือนเบาะหรือว่าเหมือนรองเท้าผ้าใบอะไร เนี่ยตรงหัวมีที่ระบายอากาศด้วย นะครับ อันนี้ก็ดูตาเนี่ยอืมผมไม่ค่อยชอบตานะครับ รู้สึกว่าตามันมันดูรีไปอ่ะมันต้องดูกลมกว่านี้อะไรเงี้ยนะ ชุดต่อไปนะครับมีชื่อว่า Apocalyptic นี่ชุดนี้ก็รู้สึกว่าจะมี accessory ค่อนข้างเยอะ ดีไซน์ก็จะออกเป็นแนวเหมือนแบบ cyberpunk หน่อยๆ ดูเป็น cyborg punk อ่ะเด็กพังอะไรเงี้ยนะ มาเดี๋ยวเรามาดู detail กันใกล้ๆนะครับ ก็จะเป็นเหมือนมีเสื้อแจ็คเก็ตอยู่ข้างนอกนะฮะ เป็นแจ็คเก็ตหนังข้างนอกนะครับ แล้วก็จะมีชุดสไปเดอร์แมนอยู่ข้างใน แล้วก็ที่เด็ดคือเห็นเห็นผมด้วยนี่ <laughs> เหลือผมของปีเตอร์นะครับโผล่มาหน่อยนึงนะฮะ ก็ดีไซน์มันก็จะคล้ายๆกับพวกทรงผม mohawk อะไรเงี้ยนะ ก็ดูเป็นพังดีนะครับ แล้วก็มีความเป็นแบบว่าเนี่ยเหมือนหุ่นยนต์นะ ดูแขนเห็นไหม แขนดูเป็นแบบ ไซบอร์กแจ็คเก็ตก็จะเป็นแจ็คเก็ตสั้นๆนะฮะ แจ็คเก็ตจริงๆ แจ็คเก็ตก็สวยอยู่นะ เอาจริงผมว่าผมชอบเสื้ออย่างเดียวเลยนะ ทั้งตัวเนี่ย ไม่ชอบดีไซน์แบบ ผมอะ <laughs> นี่นะฮะ ก็มีความเป็นเหล็กเห็นไหมที่ขาก็มีความเป็นเหล็กแล้วก็ข้างในนะฮะ ก็เหมือนแบบใส่กางเกงหนังทับกับชุดสไปเดอร์แมนอยู่อะไรเงี้ยนะ เนี่ยยังมีความเป็นเหมือนหุ่นยนต์นิดๆนะฮะ ใส่รองเท้าบูทนะครับ นี่เหมือนแบบ เหมือนแขนขาดแล้วก็ ปลูกถ่ายอวัยวะเทียมเป็นแขนเหล็กแขนจักรกลอะไรเงี้ยนะ จะมีเหมือนเป็นไฟอยู่ด้วยแถวแถวตาเนี่ย จะมีไฟสี่ดวงนะครับ ตัวนี้จริงๆผมชอบเสื้ออย่างเดียว เสื้อเท่ดีนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปกันนะครับ เอาล่ะชุดต่อไปนะครับ ชื่อว่า Tactical Suit นะฮะ ก็เหมือนเป็นชุดปฏิบัติการนะครับ ลักษณะมันจะเหมือนเป็นชุดเหมือนว่าเป็น bodysuit ที่เป็นเหมือนพวกชุดเหมือนชุดลุยไซไฟไซไฟหน่อยอะไรเงี้ยนะครับ โทนสีก็จะเป็นประมาณนี้นะ เน้นสีขาว จะมาดูใกล้ๆกันนะครับอ่ะช่วงหน้ากากก็จะมีเหมือนเป็นเซ็นเซอร์เหมือนเป็นกล้องเนาะ ช่วงหัวนี่จะเป็นเหมือนใส่หมวกอยู่นะครับ แต่ว่าตาก็ยังเป็นสไปเดอร์แมนอยู่ เหมือนเป็นชุดฝึกกันเนอะ เหมือนเป็นพวกชุดฝึกทหารอวกาศอะไรเงี้ยคือช่วงหัวเนี่ยลักษณะมันจะเหมือนกับใส่หมวกอวกาศอยู่นิดหน่อยนะฮะ ช่วงท้องมีซิกแพคด้วย <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรามาดูชุดต่อไปกัน อ่ะชุดนี้นะครับชื่อชุดว่า Stone Monkey Suit นะฮะเห็นปุ๊บก็รู้สึกเลยว่ามันออกเป็นแบบจีนๆหน่อยนะดูเป็นจอมยุทธจอมยุทธหน่อยอะไรเงี้ยตอนแรกผมนึกว่าเป็นผึ้งด้วย เพราะว่าเห็นตรงคอมันมีขนขนอะไรเงี้ยแต่พออ่านชื่อชุดก็ Stone Monkey ผมก็เลยเดาว่าเฮ่งเจียอะไรอย่างงี้หรือเปล่านี่นะฮะใกล้ๆก็จะเป็นเหมือนแบบ คือดีไซน์ออกจีนเลยอะ <laughs> จีนแน่นอนจอมยุทธแน่นอนอะไรเงี้ยคือ เหี้ยอะไรเนี่ย <laughs> เออดูช่วงช่วงบ่าช่วงอะไรนี่ไงเหมือนชุดแบบ จอมยุทธเลยนะฮะ ดีไซน์รวมๆก็ออกเป็นเอเชียเลยนะครับที่หน้ากากก็จะเป็นคนละสีกับช่วงตัวนะฮะหมดคำจะพูดนะฮะนี่ตรงขามีขนด้วยเนี่ยนะแล้วก็ใส่รองเท้าแบบว่ากังฟูด้วยสุดๆไปเลยนะฮะชุดนี้ใครจะชอบก็ชอบเลยไม่ใช่ไม่ใช่กู โทนสีก็เป็นแดงทองน้ำเงินเหมือนของไหว้เลยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูชุดต่อไปกันเลย โอเคชุดต่อไปนะครับ twenty-fifth century สุดนะครับหรือว่าชุดศตวรรษที่ ยี่สิบห้าเอ่อชุดนี้ดีไซน์มันจะออกผมว่าคล้ายๆ Ant-Man เหมือนกันนะผมชอบช่วงหัวนะชุดนี้เอาจริงดูเท่ดีนะครับเหมือนใส่เหมือนใส่หมวกอวกาศอะไรเงี้ยแล้วก็ชุดนี้จุดเด่นผมว่าอยู่ที่รองเท้าเลยนะรองเท้าก็ดูเป็นแบบเหมือนพวกรองเท้าต้าแรงดึงดูดอะไรประมาณเนี้ยคือเนี่ยผมว่ามันคล้ายๆ Ant-Man เลยอะเนี่ยรองเท้าก็จะดูแบบเทอะทะหนาๆเหมือนเป็นพวก รองเท้าที่เอาไว้เหยียบกับพื้นผิวที่มันไม่แบบไม่ใช่โลกอะไรเงี้ยช่วงหัวนี่สวยเหมือนกันนะหมวกแบบ เหมือนใส่หมวกอวกาศเท่ดีแต่รวมๆแล้วก็ไม่ค่อยชอบ <laughs> นะครับให้ดูใกล้ๆคือชุดนี้มันดูไม่ปราดเปรียวนะมันดูเหมือนอยู่ในห้องทดลองอะไรเงี้ยเหมือนชุดเหมือนชุดแบบทะลุมิติอะไรสักอย่างอะไรประมาณเนี้ยเนี่ยเหมือนมีกระเป๋าอะไรสักอย่างด้วยอยู่กลางหลังนะฮะ แล้วก็มี สารออกซิเจนอะไรประมาณนี้นะเหมือนแบบท่อออกซิเจนอะไรสักอย่างชุดนี้โลโก้แมงมุมไม่ค่อยชัดเจนอ่ะก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับชุดของปีเตอร์นะครับ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูในส่วนของ Miles Morales กันบ้างนะฮะ ชุดแรกนะครับจะชื่อชุดว่า Encoded นะฮะดีไซน์มันก็จะออกแนวเหมือนหุ่นยนต์เป็นไซไฟหุ่นยนต์นิดๆหุ่นยนต์อวกาศอะไรเงี้ยผมว่าชุดมันเหมือนพวกเกมอันนี้เลยอะ Dead Space หรือว่า The Callisto อะ Halo อะไรเงี้ย แนวๆนั้นอะมันดูเป็นอวกาศหุ่นยนต์อะเหมือนแบบวัสดุก็จะออกเหมือนเป็นโลหะอะไรเงี้ยนะช่วง body ช่วงหัวเนี่ยจะเป็นโลหะนะฮะ ข้างหลังเนี่ยเหมือนเลยเหมือนยานอวกาศยานรบทหารอะไรเงี้ยยังยังดูมีความปราดเปรียวอยู่ นะฮะ ช่วงคอก็มีปกขึ้นมาด้วยนะครับ ดูเป็นไนลอนดูเป็นโลหะอะไรเงี้ยนะ และช่วงตัวที่ไม่ใช่ที่ไม่ใช่ชุดเกราะเนี่ย มันก็ยังมีเหมือนมีแสงออกมาด้วยนะครับ เป็นเหมือนแบบสไปเดอร์แมนทหารอวกาศประมาณนั้น อ่าชุดต่อไปนะครับคือ Biochemical Suit นะฮะ เห็นปั๊บเนี่ยผมนึกถึงอย่างเดียวเลยคือไกเวอร์เกราะชีวภาพอะไรเงี้ย ก็จะดูแบบน่ากลัวน่ากลัวหน่อย เป็นแหลมๆหยักๆอะไรเงี้ยนะครับ โลโก้ Spider-Man ก็เด่นเลยนะตรงหน้าอกนะครับ ส่วน part อื่นของร่างกายเนี่ยมันก็ดูเป็นพวกชีวภาพนะครับ แต่ผมโคตรเกลียดปากเลยด้วย <laughs> คือมันก็เหมือนปากแมงมุมนะ แต่มันไม่ควรมีอะ <laughs> แล้วก็รวมๆก็จะดูเป็นเกราะหนาเลยนะ มีความรู้สึกว่ามันหนาแล้วก็แข็งแรงนะฮะชุดนี้ดูน่ากลัวดี ดูเหมือนสัตว์ประหลาดอะไรเงี้ย เอาจริงนะผมว่าเหมือนไรเดอร์แบ็กอะ คล้ายๆไรเดอร์แบ็กเหมือนกันนะ ดูเป็นแมลงนะฮะ เหมือนแมงมุมที่แบบตัวสารเคมีเข้าไปแล้วก็มีชุดเกราะขึ้นมา <laughs> คือตัวนี้โทนสีมันเรียบๆนะครับ โทนสีมันมันเหมือนกันทั้งตัวเลย มีลายของเอ่อความเป็นชีวภาพอะไรเงี้ย เป็นมัดกล้ามเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูชุดต่อไปกันนะ นี่ชุดนี้นะฮะ <laughs> ชื่อชุดว่าทงคตสึนะฮะ เป็นชุด <laughs> ข้าวหน้าหมูทอดไม่ใช่ โทคุสุสึนะฮะ ชื่อก็ฟังดูเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นอะไรเงี้ยนะ แต่บอกเลยนะ เห็นชุดนี้ครั้งแรกนะ เพลงขึ้นมาในหัวเลย คือแม่งใช่เลย ชุดเหมือนเจ็ตแมนมากนะฮะ เหมือนพวกกระบวนการห้าสีอะไรเงี้ย ดูตาเนี่ยครับ มันไม่ใช่ตาสไปเดอร์แมนนะครับอย่างเงี้ย เนี่ย อันนี้ อันนี้คือเหมือนเอาดีไซน์ของหมวกกระบวนการห้าสีมาแล้วก็ผ่าตรงกลางออกกันนั่นเลย แล้วดูดิ เจ็ตแมนเนี่ย ใช่เลย <laughs> คือถ้ามันมีเปลี่ยนสีได้นะ เนี่ย เปลี่ยนสีช่วงหน้าอกอะถ้ามีห้าสีอะเรามายืนถ่ายรูปกันห้าคนแม่งใช่เลยอะเจ็ตแมนแน่ๆ นี่รองทงรองเท้านะฮะ เป็นรองเท้าบูทนะครับ มีลวดลายนิดหน่อยที่ขานะครับ คือคือด้วยดีไซน์ชุดเนี่ยผมคิดว่าเอามาจากพวกกระบวนการเซนไตแน่นอนนะฮะแต่ตรงแต่ตรงหน้าอกนี่เขาดีไซน์เข้ากันดีนะครับเดี๋ยวเรามาดูชุดต่อไปกัน ชุดนี้คือชุดว่าอาซิแมทนะฮะ เอาจริงว่าเลื่อนผ่านครั้งแรกนี่ไม่คิดด้วยนะว่าเป็นเกมสไปเดอร์แมนอ่ะ คือมันเหมือนตัวร้ายพวกแบบ <laughs> เหมือนพวกตัวร้ายในเกมแบบเทพเจ้าเทพเจ้าหน่อยอะไรอย่างเงี้ย คือคือชุดนี้แม่งอะไรวะเนี่ย <laughs> ดูโทนสีดูอะไรอ่ะมัน โอ้โห มันไม่ใช่สไปเดอร์แมนแล้วครับ อันนี้เหมือนพวกตัวร้ายในเรื่องเฮลบอยอะไรเงี้ยผมว่านะ มีพลังพิเศษคือการวาร์ปอะไรประมาณเนี้ยเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันนะฮะ ชุดนี้จุดเด่นคือลวดลายเลยครับ ลายพลอยทั้งตัวแล้วก็โทนสีนะฮะ สีทองนะที่ดูเหมือนเป็นเครื่องประดับนะครับ แล้วก็จะมีเอ่อ texture ที่มันเป็นลายๆ เป็นเส้นๆ เหมือนความเป็นอนาคต ความเป็นไซไฟนิดนึง อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็สีทองเนี่ยมันไม่ใช่ทองเรียบๆนะครับ มันเป็นสีทองที่แบบ มีอะไรยิบยิบยับยับอยู่ข้างในด้วยนะครับ ลักษณะเหมือนเป็นแบบพวกของไหว้หรือของบูชาเทพเจ้าอ่ะ เออประมาณนั้นนะนี่ประมาณนี้นะครับลวดลายก็ผมว่าเออลักษณะดีไซน์มันออกดูเป็นอินเดียไหม นะดูเป็นตะวันออกกลางนะครับชนเผ่า อะไรสักอย่างนะครับคือมันยังมีความเป็นแบบเอ่ออารยันอะไรเงี้ยเนี่ยดูสิ มีรูนด้วยนะฮะ เหมือนชนเผ่าโบราณอะไรเงี้ยนะเหมือนเหมือนเหมือนเป็นเครื่องประดับโบราณเทพเจ้าอียิปต์เทพเจ้าอะไรประมาณเนี้ยแล้วดูตรงเท้านะฮะเห็นนิ้วหมดเลย <laughs> เห็นนิ้วด้วยนะครับ คือมันไม่ดูเป็นฮีโร่อ่ะผมว่านะด้วยสีหรือเปล่าผมไม่แน่ใจว่าเพราะอะไรอ่ะเอางี้ดีกว่าคือคือจริงๆผมเป็นคนตาบอดสีนะผมเห็นชุดนี้แล้วผมโคตรเจ็บตา <laughs> โอ้แล้วดูลายดินึกว่างานศิลป์ abstract สุดๆไปเลย เอาเรารีบไปชุดต่อไปกันเลยดีกว่านะผมเจ็บตาแล้ว ชุดต่อไปนะครับจะมีชื่อชุดว่า Respecter นะฮะชุดนี้ดีไซน์มันค่อนข้างวัยรุ่นนะครับผมว่าชุดนี้ดูเป็น Miles Morales นะก็คือว่าเเห็นผมไมล์ขึ้นมานิดนึงจะเหมือนชุด Apocalyptic ของปีเตอร์อันนี้คือจุดเด่นเลยก็คือจะมี hood นะครับ แล้วก็ ดูโดยรวมเนี่ยชุดมันดูเป็นเหมือนเหมือนชุดกีฬาเหมือนชุดวอร์มอะคล้ายๆชุดวอร์มเหมือนกันนะ ชุดออกกำลังกายอะไรเงี้ยนะ ดูเป็นแบบสวมทั้งตัวอะไรเงี้ยเออ ดูคล่องแคล่วปราดเปรียวนะครับ นี่มี hood ด้วยแล้วก็โลโก้ Spider-Man ตรงหน้าอกนี่ก็คือตรงขาเนี่ยมันยืดไปถึงข้างหลังเลย นะฮะ เนี่ยดูชุดเป็นดูชุดมันเป็นแบบว่าแนบเนื้อนะฮะดูคล่องแคล่วดีเหมือนพวกชุดออกกำลังกายอะไรเงี้ยนะนี่โอ้โหแล้วรองเท้านี่เหมือนรองเท้าแตะเลย เออรองเท้านี่ก็ เหมือนมีสายรัดมาด้วยนะฮะเหมือนเป็นรองเท้าแตะที่มีสายรัดตรงมือก็มีเป็นเหมือนข้อมือด้วยนะเป็นกำไลนะฮะ ยังมีลวดลายของใยแมงมุมอยู่ตามตัวด้วยนะครับแล้วก็นี่ตรงผมก็จะมี ทรงผมโผล่มานิดนึงนะฮะเป็นผมของไมล์มอราเลสนั่นเองนะครับ ช่วงหน้านี่เหมือนใส่แมสเลยนะ และนี่ก็คือชุดทั้งหมดนะครับที่จะแถมมาให้หากว่าเพื่อนๆซื้อ Deluxe Edition นะครับชอบหรือไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์คุยกันได้นะครับแต่ตัวผมเนี่ยไม่ชอบสักชุดเลยฮะ <laughs> แต่ว่าถ้าจะต้องเลือกจริงๆเนี่ยผมเลือก Apocalyptic นะครับ อันนี้เลือกแบบว่าถ้าต้องเลือกนะแล้วเพื่อนๆคิดไงกันบ้างครับถ้าให้เลือกหนึ่งชุดจะเลือกชุดไหนกันครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังคิดนะครับว่าจะซื้อ Deluxe Edition ดีไหมนะครับก็ลองเอาไปประกอบการตัดสินใจดูถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดซับเป็นกำลังใจให้ด้วยครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ